อายุไม่เต็ม ครับเอาขอถ่ายคลิปนี้พอดีนั่งนั่งนั่ง นั่งคุยกับนี่แหละครับพระอาจารย์ที่ ที่วัดบ้านอะไรนะที่นี้
วัดดอนมูล
วัดดอนมูลนะฮะวัดดอนมูลพอดีคุยกันถูกใจก็เลย
เป็นอะไร
นั่งคุยกันนานนิดนึงในเรื่องของธรรมะธรรมะคือการคุยกันความจริงเราไม่หลอกกันเราไม่อะไรสักอย่างคือธรรมต่อธรรม สนทนาธรรมเขาเรียกว่าการคุยความจริงต่อกันนี่แหละนะครับคือ หลวงพี่นี่เกิดเกิดปีอย่างไรครับผมอายุห้าสิบสี่นี่นะ
พศ อะไร
ครับปีชวดฉลูขานอะไรพวกนี้
ปีมะเมปีมะแม่
โอ้ยอ่ะงงงงงง คน คนลุกสู้สู้ๆเลยครับวันนี้นี่ไปคารวะคนที่เกิดปีมะแมมาไปคารวะเอานมไปให้ ให้ให้ให้ อาอาโรด ซึ่งอาโรดเนี่ยนะครับผม ผมรู้จักมานานคนเกิดปีมะแม คำว่าปีมะแมตัวนี้นะครับมาจากแพะ แพะก็มาจากพระนะฮะ แพะนี่มาจากพระทำไมต้องเป็นมะแมทำไมต้องเกิดเกิดปีเนี้ย นะฮะทำไมถึงแพะกับพระเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเขาเป็นแพะมาก่อนเลยจะมากลายเป็นพระนะครับก็คือบุญกุศลที่สุดที่สุดของชีวิตเนี่ยทำบุญคุณบกขึ้นเลยแล้วก็ส่วนมากสร้างชีวิตตัวเองบางทีทำดีเท่าไหร่มันไฟตกน้ำเป็นดวงมาจากสวรรค์ชั้นที่สี่ นะเขาว่าจะอั้นนะครับผม ผมผมอ่าสำเร็จในดวงธรรมตอนอายุสามสิบเก้าปี ตอนอายุยี่สิบปีนะครับนะยี่สิบปีตอนอายุนั้นนะครับพระแม่กวนอิมมาอยู่ตัว เอาคุยกันภาษาเหนือเนาะ อันนี้หลวงพี่คนเหนือนี่นะฮะ คุยกันภาษาเหนือนะครับก็คือ ตอน อายุ ยี่สิบปีนะฮะพระแม่กวนอิมมาอยู่ตัว แล้วคุยภาษาพระแม่กวนอิมนะมองชิงหยงตงเอียฉันก็ยงมติกายงมติกว่าไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติฉันก็เป็นคนอย่างนี้แต่เธอทำไมทำตัวไม่ดีทำตัวเหลวแหลกไปกินเนื้อสัตว์ทำไม แล้วเขาคุยเขาเขาคุยในภาษาจีนนะฮะแต่ว่าผมแปลได้ นะฮะผมเป็นคนแรกที่ เอ่อ งงกับตัวเองตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบปี นะครับ แล้วพอ มาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนอายุยี่สิบปีตอนนั้นผมก็กินเจเลยตัดสินใจกินเจ แล้วก็ประวารณาตัวเองว่าจะกินเจตลอดชีวิต นะฮะ กินเจตลอดชีวิตเลยนะแล้วก็บอกว่า พอกินเจไปปึ้ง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 ประมาณเจ็ดปีนะฮะจากอายุยี่สิบห้าถึงตอนอายุยี่สิบเจ็ด นะฮะยี่สิบเจ็ด เออตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดปั๊บ พระแม่กวนอิมบ่อยู่ตุนบ่อยู่ตัวละ มากลายเป็นอูกอนตุ้งอ๋อบ่ส่งยงงอห้องหรือคือสูงจ๋าดีบ่ฮู้จะเลยอีสงกาโยโมสังกูอยู่ นะฮะ ต่อไปนี้ปู่ฤาษีจะลงล่างเจ้าให้เจ้าไปทำงานในการนวดจับเส้นเนื้อ ครับก็เลย เอ๊ะเราไปถามอาจารย์คนที่เขา ทำป้ายอ่ะ ผมจะทำยังไงกับชีวิตของผมแบบนี้ ผมก็บอกว่า ถ้าในนามการแสดง ให้ ให้เจ้าชื่อศิวะ ชัยโย หมอจับเส้นชัยโยประมาณนี้ครับเพราะชอบหลวง หลวงพ่อธรรมชโยตั้งแต่อายุสิบสามปี นะฮะตอนที่บวชเนนผมบวชเนนห้ามษา นะครับจบนักธรรมเอกจบมหา อนุมหานะฮะทางโลกทางธรรมทางอะไรก็คือเขาออกมาก็คือเรียกมหานะครับ นะฮะแต่เวลาเราเมาหน่อยก็บักหมานะ เอิ้นว่ามันจึงคือคือทั้งพ่อทั้งแม่แหละครับผม นะ ผมชีวิตผมเนี่ยมันเป็นชีวิตที่เรารู้แต่ว่าเรามักแกล้งโง่ไปตลอดก็คือพอมารู้ตัวตนอีกทีตอนที่ ป้าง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 ตั้งแต่ทำงานแล้วก็นวดตอนนั้นไม่รู้ นะ คือยังยังอยู่ในทรงปู่อยู่ ตอนอายุสามสิบเก้าปี นะครับ ไปรู้ตัวตนว่า เออ อันนี้หรือพระศิวะนะครับเนาะ องค์พระศิวะนี่ก็คือท่านเป็นเทพในตำนานอินดู เนาะ นะครับองค์พระศิวะนี่นะ ลุกขึ้นฟ้อนรำตุ้งดึงตุ้งลุงตุ้งดึงตุ้งลุงตุ้งลุงตุ้งดึงทุกท่าร้อยแปดท่าเฮาเป็นอย่างนี้นะเฮาก็บอกว่าเอ๊ะ เฮาเป็นอย่างนะครับอาจารย์นี่นะ ก็ พระศิวะมาอยู่ตัวเอ้า เอ้า พระศิวะมาอยู่ตัวละ ผมบอกว่าอาจารย์ถ้าพระศิวะมาอยู่ตัวผมไม่นะ ท่านบอกใจแล้วครับ ผมไม่ได้ครับคือพระศิวะ ทีนี้บอกฮื้อปู่มาแล้วเนอะบอกฮื้อพระแม่กวนอิมมาตัวเนอะ เปิ้นก็ยังมาอยู่เห็นไหม เขาจะเป็นพระแม่กวนอิมก็โอ้จูหมูตาเอียโอ้จงกัตตุโมเจีย วันนี้ว่าเฉียงนี้ว่าใจเนี่ยปีใหม่ทั้งทีเนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะให้ฮักกันฮักกันศัตรูที่เธอร้ายกาจที่เธอกับเธอเนี่ยมันอยู่ในตัวเธอหนา เวลาอิทธารมอนิถารมเธอนะ นะอารมณ์ดีเธอก็จะเป็นนางฟ้าอารมณ์บ่ดีเธอก็จะเป็นมารตบเพ่งกันนะวุ่นวะวุ่นวายวืดหวือ เวลาไปสอนคนนะพระแม่กวนอิมก็ยังอยู่ ในร่างพระศิวะเอา ยังไม่ไปไหนสักองค์ ครับ แล้วตัวผมไปอยู่ไหนนะบางทีนะครับผมแล้วก็ชีวิตเหมือนงู ตอนนี้ห้าสิบ ห้าสี่สิบเป้งละอันนี้ก็คือตอนนั้นยังไม่เผยไปได้ พอมาปีนี้ปั้ง ตำหนักทุกตำหนักตำหนักทุกตำหนักวัดทุกวัด เปิดพิเศษชัยชาญกันหมดครับ ไม่รู้มันถึงเวลาที่ต่อจากนี้ไป นะฮะก็คือต่อจากนี้ไปนี่นะ สายสายสายเทพพรหมจะดูแลพุทธศาสนาสืบไปนะครับ อีกอีกสองร้อยยี่ไอสองร้อยยี่สิบห้าปี นะฮะ พุทธศาสนาก็จะจะจะสิ้นสุด ต่อไปนี่นะก็พระศรีอานก็จะลงมานะฮะตอนนี้พระศรีอานนี่อยู่นะ นะฮะดินแดนอ่า ดินแดนสวรรค์ เขาบอกว่าอยู่ชั้นชั้นสี่ ชั้นสี่นี่ก็เกิดปีมะเมนะครับครับผมจะมีปีชวดมะโลงมะมีชวดมะโลงมะเมียมะเม ที่เปิ้นลงมานะ ลงมาจากสวรรค์เพื่อมามา คือมามาแสดงความรักต่อกันวันสิบสี่วันนี้นะถึงว่าทำไมทำไมนะวันนี้ ปกตินี่ ปกติบ่ได้มาขายนมไปนวดจับเส้นเขาติดต่อกันสองสามวันละ ก็ว่าจะพัก บ่ขายนมละอีนะ เอ้า อันนี้ทำไมอย่างมามาขายนมได้วะก็คือโอ้นะครับ เราเป็นตัวแทนสำหรับคนที่ ฮักกันแล้วใส่เทพครับ มันขาดบ่ได้ครับการบอกฮักกันอย่างเรื่องพวกนี้นะครับก็คือ มันจะมีอยู่ปีเซียนสี่ที่ดูแลดูแลเทพอีกทีนึงก็คือปีปีขานละกาจ๋อแล้วก็ปีวอกครับ อันนี้ผมว่ารู้มาจากไงมันเป็น automatic หมดเลย เวลาถ้าคุยกับมหาสมปองนะเดี๋ยวมหามหามหาสมปองนะฮะเวลาคุยตลกนะ นะพระมหาไม่ต้องไปร้องไห้ที่หลังส้วมแน่ เห็นนะแม่ป่วยอยู่ตั้งหลังน่ะพอขึ้นเวทีจับไมค์ <laughs> วันนี้ฉันสบายดี นะ แต่แต่นะเราเอาเรารู้กันนะครับ นะฮะ นะคุยไปคุยมาเหมือนเหมือนเหมือนอ่าพระพุทธเจ้าคุยกับอานนท์อ่ะ อานนท์ นะเห็นอย่างพระพุทธเจ้าเห็นไหม นะครับพระอานนท์บอกว่า เห็นอะไรครับท่าน นะฮะ เอ้า ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นเหมือนกันเหรอ คือเรารู้กันไปหมดแล้ว กลมกลืนกันไปหมดแล้ว นะฮะคือสำเร็จขั้นเดียวกันแล้วประมาณนี้ครับ ไปถึงกันถึงกันจนที่ว่าอ๋อนะฮะ แต่เฮาไปอวดไหนบ่ได้เด้อ อย่าไปอวดอุตริมนุสธรรมนะตอนที่เป็นภิกษุนะ นะอย่างอย่างอย่างผมอย่างผมคุยเนี่ยผมคุยได้เนาะผมในเป็นคารวาสเนาะ อู้เล่นกันได้มกจกกันได้เพราะเป็นคารวาสนะฮะแต่พระภิกษุนี่ไปอู้บ่ได้ นะฮะ ก็อย่างผมนี่นะผมจะบอกว่าผมอยู่ในสายเทพอยู่ในสายของคนที่ระดับขั้นเทพก็คือ ขายนมวันละโอ้โหจะขายเท่าไหร่ นะครับก็ได้หมดจะขายวันละร้อยถุงก็ได้ นะฮะเอาไปฝากลงทานไว้เหียนะแล้วก็หาแม่ยกมาเอาไปเหียให้นะได้หมดครับสายนี้เขาจะทำตนแบบโอ้โหนะฮะกลมกลืนอย่างเนี้ยไปไปที่ นะฮะ และในวันหนึ่งวันสุดท้ายหรืออะไรผมหัวก็คือทุกคนเนี่ย มันต้องไปตามกรรมที่ทำมากรรมดีเฮากรรมดีเนี่ยผมปีนี้ผมบุหัว จะได้ดีขนาดไหนหรือว่าจะได้ร่ำรวยเป็นกี่เงินล้านพันล้านจะได้บุหัว เพราะความฝันและความหวังผมไปจับเส้นให้กับสุลต่าน นะฮะ ว่าตอนแรกว่าว่าจะไปต่างประเทศเลย น้องก็ขอมาช่วยครับน้องชายนะก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ก็เราก็ โอ้ยอย่าเพิ่งไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไปรวยพันล้านแล้วเนี่ย นะฮะ มันอยู่ธรรมดาบ่ได้ละ แต่เนาะ ขับรถโปเช่ไงนะ ธรรมดาบ่ได้ก็เลย เพิ่งจะออกรถมาไม่กี่วันนะออกรถคันใหม่แต่ว่าคันใหม่นี่ก็คือ มันเสียงคล้ายโปเช่เลยอู้อู้ นะครับ หลวงพี่ใจบอกว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว แต่บอกว่าช่วงนี้นี่ผมรู้สึกผมรู้สึกอยากสึกจังเลยนะ ผมรู้สึกอยากจะสึกแล้วเนะนะครับหลวงใจ อย่าไปสึกมันบวชเหี้ยเฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย รู้จิตกันได้ไง คือมันเริ่มรู้สึกว่า เราไม่มีความสุขในทางโลกแล้ว แต่ด้วยหน้าที่ครับด้วยหน้าที่ที่เราทำงานเนี่ยทำให้เขามีความสุข ทำให้เขามีความอบอุ่นเวลาเราไปเจอเนี่ยญาติโยมหรือว่าเจอเจอเออไม่ใช่ญาติโยมเจอเจอไอ้คนที่เป็นสาวกครับผม นะฮะเจอสาวกทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขามีความสุขเขาให้เขาสนุกสนานหัวเราะกิ้งขังกิ้งกันเมื่อกี้ขึ้นไปโรงเรียนก็โอ้ยเขาหัวเราะกันทั้งโรงเรียนกันนะครับ เพราะว่าเป็นนักแสดง เป็นนักแสดงได้แม้กระทั่งก็คือคนคนเดียว คุยได้ถึง ร้อยแปดเสียงได้หมดเลยเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับอ่า ตาตาบอดอะที่ทำเรียนเสียงได้นะฮะก็คือสามารถทำได้กลมกลืนได้เลย นะฮะ มา ทั้งชีวิตเนี่ยนะครับก็คือมาเสียตรงที่ถ้ากินเหล้าขาวแล้วกลายเป็นเพี้ยนไปเลยครับ วินาศกรรมลงยงกลายเป็นอะไรไม่รู้ นะฮะ เดี๋ยวก็ไปชี้หน้าด่าคนนั้นคนนี้นี่มันคืออะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าเพี้ยนขึ้นมานะ อ่าจนทุกสังคมทุกว่าในความเคารพนับถือเสื่อมเสียไปหมดเราต้องกลับฟื้นขึ้นใหม่แล้วก็ อ่าอาตมาบวชแล้วนะ อาตมาไม่มีกินเหล้าอีกแล้วนะอย่ามาถวายเบียร์นะ นะลูกศิษย์ลูกหาที่ที่เขาเคยเคยเคยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น เป็นเพื่อนกันทั้งหมดเขาเขาเขาจะ โอ้ยสาธุสาธุแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองใหม่ จากที่เราสำเร็จเทเมาแต่จริงๆแล้วผม ความรู้สึกจริงๆเนี่ย มันเป็นความรู้สึกในใน ที่แกล้งทำนั่นเองแกล้งทำให้เขารู้ว่า ชีวิตมันอะไรก็ตามไม่ว่าเหล้าสุราเมรยะมัชชะหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมาทำร้ายใจเราไม่ได้ ครับ มันวัดกันที่ใจครับ จริงก็ครับนี่แหละผมคุยกับคนเกิดปีมะมะเมเนี่ยเรื่อง นะฮะรู้เรื่องทั้งหมดเลยเพราะว่าผมผมต้องต้องพนมมือนะฮะ ท้าวสักกะเบื้องบนเทวราชเทวราชอยู่เบื้องบนเนี่ยท่านก็ โอ้โหมะเมนี่แหละครับ ข้างบนสุดเลยนะ ขนลุกเง่าเง่าหูจักกอปูผู้คาก็มะเมครับวันนั้นไปไปไปหยอกเพื่อนผ่านตำหนักภูคานะบอกว่า นะฮะพ่อปูยินหนอซิมาหนอเกนะสิงนะโยนะกูมาเสียสักสักสามพันบาทนะฮะถ้าปู่ซักซิดจริงเนี่ยนะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือถ้าปู่ซักซิดจริงเนี่ยนะให้ลูกได้เก็บตังค์ได้สักสามพันหรอ นะครับแล้วก็ มาย้ำอีกผ่านมาอีกตำหนักหนึ่ง ก็บอกว่าเอาเด้อปู่น่าจะขอบนไว้นะถ้าปู่ซักซิดจริงนะขอให้ลูกได้เก็บตังค์ได้สามพันเตอร์ โอ้ขนลุกเง่าๆครับเก็บตังค์ได้แต่ เก็บตังค์ได้สามพัน นะครับ ทีนี้พอ สามพันเนี่ย นะฮะ แต่ก็ใจยังบดีจ้ะเพราะหู ว่าเจ้าของอะเป็นไผ มันต้องคนในบ้านนี่แหละ ใกล้ๆบ้านพอมันอยู่ในบ้านเขาแล้วเก็บได้ในบ้านเขา เฮ้ยจะคืนเจ้าของจะให้ก็ เออ มันบนปู่ไว้แล้วเนี่ย เนาะ ความในใจเขา เออวะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังก็ไปสารภาพบาปเอาอีกนะเนาะฝากไว้นะฝากฝากฝากเป็นกรรมเป็นบุญของของ ผมยังไม่สบายใจอยู่ทุกวันนี้ก็คือ
แล้วเจ้าของเงินคำว่าดะไว้ใจไว้ตัวหาเด้อ
เออ แต่ <laughs> อาจะได้ก็เอ่อปิดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็ นะฮะเพราะว่าคุยเมินแล้วเดี๋ยว นะฮะตุ๊ปปี้จะรำคาญเนาะ